กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟบ้านท่างาม ตำบลยางคำ อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 23 เมษายน 2568 บั้งแรกเปิดงานสายรุ้งยุคใหม่ 11 น. 11 นาฬิกานะครับ 11.00 น. นะครับ บั้งแรกก่อนนะครับ เพราะว่านอกรายการเลย บั้งที่ 1 นะครับ ในรายการมีบั้งที่ 1 เทพสมพร บั้งที่ 2 ส.พรพิมล บั้งที่ 3 ช้างเผือก 4 แอดเทวดา 5 ส.ราชวงศ์ 6 ปิยะสุดขอบฟ้า วงเล็บสีทวนนะครับ 7 ดงบังยุคใหม่ ขวัญใจประเพณี 8 กุ้งอีสานบวกเจ๊ไก่สั่งลุยนะครับ 9 อ.เฉลิมพล 10 ดาวดวงใหม่ 11 เจ๊เน่าสั่งลุย 12 พีเคกาแล็กซี่ 13 สมคิดการเบาะ 14 ทองภักดี 15 เทพทัพหลวงยุคใหม่นะครับ ทัพหลวงยุคใหม่นะครับ บั้งที่ 16 ไผ่สีทองบวกทักกี้คนหล่อนะครับ 17 เทพปาก 99 บวกน้ำดื่มสโนว์นะครับ 18 ก้องฟ้า 18 บั้งนะครับผม 19 กับบั้งนอกรายการสายรุ้งยุคใหม่นะครับ ตุลาการโดยหลอดลำชี อ้ายแทนนะครับ พายดำบวกเดือนนะครับ สามเพียงๆ ไม่มีค่าจอดรถนะครับผม มาสามเพียงๆ จบเลยนะครับผม บ่มีค่าจอดรถนะ อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผม ส่วนความชอบส่วนตัวของลุงหลอดนะ มีให้พี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับผม มักกะจั่งนำลุงหลอดนะครับ บ่มักกะแล้วนะครับผม ดงบังยุคใหม่นะครับผม 2 กุ้งอีสานบวกเจ๊ไก่สั่งลุยนะครับ 3 อ.เฉลิมพล 4 สมคิดการเบาะ 5 ทองภักดีนะครับ อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ความชอบส่วนตัวนี่คือความชอบส่วนตัวอีหลีนะครับ บ่ได้เกี่ยวค่ายไฟใดๆ ทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับ เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เข้าไปเบิ่งเอาหน้าฐานละกันนะครับ ว่าเพิ่นได้มาแท้บ่ ลำโตของเพิ่นคักแท้บ่นะครับผม ส่วนลุงหลอด FC นะครับ ก็ยังบ่ทันได้ไปไสนะครับ โชคดีนะครับ สองมื้อที่บ่ได้ไปไฟตายเบิดนะครับผม บั้งที่ลุงหลอดจะเชียร์นะครับ <laughs> มื้อนี้กะไปถ้าจะค่ายใหญ่ๆ บ่ผ่านนะครับ ลุงหลอดก็บ่ได้ไปนะ คันไปก็เจ็บหนักเลยนะครับ โอ้ย หล่นละนะครับ โชคดีบ่ได้ไปนะครับ กะเอาใจซอยอยู่ทางบ้านก็พอนะครับผม หาบั้งหาความชอบนะครับ ส่วนบั้งไฟที่ลุงหลอดว่าเป็นตาลอยนะครับ เป็นตาลอยเชียร์กะมีปิยะสุดขอบฟ้านะครับ สีทวนนะครับ ไปเบิ่งกันนะครับ ลุงหลอดว่ากันเป็นตาหวานอยู่นะครับ หรือไม่ก็ไผ่สีทองสินะ กับเทพปากเนี่ย